แนะนำห้องนี้นะคะ ถ้าจองมาห้องที่หนึ่งเลย ดูสิฝั่งนี้ไปได้หรือเปล่า อืม ก็ได้ นี่ <laughs> ห้องหนึ่งก็ไม่มีเพื่อนบ้านด้านขวาค่ะอ่า นี่ก็มีอ่างให้ อ่างข้างนอก กินข้าวเราจะกินข้าวที่ในห้องวันนี้ นอกห้องวันนี้ไม่กินร้านอาหาร ข้างในห้องของเราครบค่ะ ก็ห้องใหญ่อยู่ เตียงเสริม
Jacuzzi.
ยะยะ good ยะ อืม สบู่
Lavendel, gell?
อือฮึห้องน้ำก็กว้างดีนะ ห้องชักโครกแล้วก็ที่อาบน้ำ